ที่โรงเรียนนานาชาติภูเก็ตมีข่าวลือค่ะ ว่าถ้าเกิดใครโทรไปที่เบอร์ เก้า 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 จะสามารถขออะไรก็ได้ แล้วเด็กในโรงเรียนก็พากันโทรไปเบอร์นี้ค่ะ แล้วก็ได้สิ่งที่ตัวเองโทรไปขอกันจริง ๆ แต่เรื่องพีคคือหลังจากที่พวกเขาได้ของ พวกเขาก็พากันตุยเย่ไปทีละคนทีละคน ในยุคหนึ่งของประเทศไทยค่ะมีข่าวหนึ่งที่โด่งดังมากๆ คือมีเด็กนักเรียนคนหนึ่ง ถูกพบเป็นร่างไร้วิญญาณอยู่บนยอดเสาธงของโรงเรียนตัวเอง ซึ่งมันก็มีข่าวลือในหมู่นักเรียนว่าเออก่อนอีผู้หญิงคนนี้จะกลายเป็นแบบนั้นเนี่ยนางโทรไปเบอร์ เก้าเก้าเก้า นี้แหละ กลายเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศ ทีนี้มันก็ดังมาจนถึงนานาชาติภูเก็ต เรื่องมันเกิดที่ภาคเหนือแต่ดันดังมาถึงนานาชาติภูเก็ตคิดดูละกัน ทีนี้เรื่องของเรื่องคือในเทอมนึงนานาชาติภูเก็ตเนี่ยก็ได้รับเด็กนักเรียนใหม่คนหนึ่งเข้ามา ซึ่งเด็กนักเรียนใหม่คนนี้เนี่ยย้ายมาจากโรงเรียนทางเหนือโรงเรียนที่เกิดเรื่องนั่นแหละ คนก็พยายามถามนางกันใหญ่เลยเว้ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนนั้น ซึ่งนางก็เล่าเรื่องเบอร์ เก้าเก้าเก้า ให้ทุกคนฟัง บอกว่าเออถ้าเกิดใครโทรไปเบอร์ เก้าเก้าเก้า เนี่ยขอได้ทุกอย่างนะ แต่มันต้องแลกด้วยชีวิต ตอนแรกค่ะเด็กนักเรียนพอฟังกันก็ขำก๊ากเลย แล้วก็มองว่าเรื่องนี้มันไร้สาระก็พากันโทรกันไปเบอร์ เก้าเก้าเก้า แต่ก็ไม่มีใครโทรติด จนมีผู้ชายคนหนึ่งเว้ยบังเอิญโทรติดช่วงประมาณเที่ยงคืนอะไรเงี้ยเขาก็ขอไปเล่นๆว่างั้นเขาขอเฟอร์รารี่ได้ไหมตื่นเช้าขึ้นมาเขาได้รับรางวัลได้เป็นรถเฟอร์รารี่จริงๆ ก่อนที่หลังจากนั้นจะมีเบอร์ เก้าเก้าเก้า โทรกลับมาหาเขา แล้วก็บอกว่าถึงเวลาต้องแลกทุกคนเชื่อป่าวว่าผู้ชายคนนี้ถูกพบกลายเป็นร่างไร้วิญญาณอยู่ในที่ล้างรถอัตโนมัติ สภาพก็คือโดนที่ปั่นทำความสะอาดเนี่ยสับร่างเป็นชิ้นๆ แต่วัยรุ่นพวกนี้มันก็ยังไม่เชื่อค่ะ พากันโทรหาเบอร์ เก้าเก้าเก้า ต่อ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ เก้าเก้าเก้า ต่อติดตาย ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคจนถึงตอนนี้ ฉันก็ยังชอบเรื่องนี้ยังดูเรื่องนี้ซ้ำๆได้ตลอดชอบมาก นี่เป็นหนังไทยอีกเรื่องที่อยากให้เอามารีเมคเอามาทำใหม่จะได้เห็น ซี จี อะไรที่มันจึ้งๆมากกว่านี้ แล้วก็คิดถึงผู้กำกับคนนี้มาก เอาเป็นว่าใครดู เก้าเก้าเก้า กันแล้วบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะ